สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เราจะมาเก็บผักไชยา คะน้าเม็กซิโก ต้นผงชูรส หรือมะละกอกินใบ เขามีสรรพคุณดีนะเนี่ย เขาช่วย ทำให้ ควบคุม ความดัน โลหิตได้ดี แล้วก็ ช่วยระบบขับถ่ายด้วย ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย เราอยากให้ทุกคนหามาปลูกนะ เขาขยายพันธุ์ง่ายไง คือขยายพันธุ์ง่าย เอาไปแกงส้ม เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก รสชาติจะ มีหวาน รสชาติหวานในตัว รสชาติเขาจะมี กลมกล่อม ตัดกิ่งปักชำมาติดง่าย ยอดเนี่ยยังปักติดเลย เนี่ย เราอยากให้ทุกคนหามาปลูก ทำเป็นรั้วก็ได้เนี่ย รั้ว ประโยชน์เขาดีนะ ป้าเราออกมาพอดีเลย ป้าเรากำลัง ใส่ไฟ เป็นคนชอบใส่ไฟ <laughs> บอกไว้หน่อย Good morning นะบรรยากาศเช้าๆหมู่บ้านเรา แล้วป้าเราก็จะออกมาถ่าย มิเตอร์ไฟตลอด กำลังเก็บผักคะน้าเม็กซิโกป้าจะมาช่วยไหม
เมื่อวานญี่ปุ่นชนะเยอรมัน
เห็นป่ะป้าเราดูตอนนี้ก็นอนดูบอลโลกได้หลายคู่แล้ว เพราะว่าไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงานไง ในวัยเกษียณ ไหม เนี่ยเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เอาไปแกงส้ม เอาไปผัดราดหน้า คือใช้แทนคะน้าได้เป็นอย่างดี ก้านเนี่ยก้านเขาเนี่ยเอาไปปอก เอาไปลอกเปลือกด้านนอกออก จะเหมือนคะน้าเป๊ะเลย นี่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หลายคนไม่รู้จักนะ เราต้องทำให้ป๊าป๊า เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเด็ดให้หน่อย ป๊าป๊าเด็ดให้หน่อย เด็ดยอด นี่ เราให้ป๊าป๊ามาช่วยเด็ด อู้มุมนี้ดี มุมนี้ดี ใส่ตะกร้าเลยป๊าป๊า เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า